พบกับฮาร์ดคอข่าวรายการที่คอข่าวไม่ควรพลาดครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสืบสกุลพันดีนะครับเราจะมาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหลายคนมีความเป็นห่วงนะครับว่าน้ำปีนี้จะท่วมเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะฮะวันนี้มีคำตอบในรายการนะครับว่าจะท่วมหรือไม่เพราะเราจะสัมภาษณ์นักวิชาการนะครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับว่าคุณมีการเตรียมรับมือเรื่องของน้ำท่วมอย่างไรส่งมาได้ที่ SMS นะฮะ415 5555 แน่นอนได้ลุ้นทองคำแล้วก็บัตรเติมเงินกันด้วยนะครับแต่สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมส่งมาเพื่อจะได้ตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำบริเวณแม่น้ำยมเนี่ยมีความน่าเป็นห่วงนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่สุโขทัยเองที่พิจิตรเองที่พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันไปกันที่พิษณุโลกกันก่อนนะครับซึ่งวันนี้เรียกว่าสถานการณ์น้ำนะครับในจังหวัดนั้นเริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับน้ำจากจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะสู่ที่อำเภอบางระกำและก็ที่พรหมพิรามนั่นเองทำให้บริเวณชุมชนปากคลองเทศบาลตำบลบางระกำระดับน้ำยมได้เอ่อล้นและก็ท่วมบ้านเรือนที่อาศัยนะครับล่าสุดชาวบ้านเริ่มเก็บทรัพย์สินมีค่าขึ้นบนที่สูงและก็บางครอบครัวได้ทำการดีดพื้นบ้านก็คือต่อขื่อและก็ต่อแปเพื่อเตรียมขึ้นไปอยู่อาศัยบนที่สูงพร้อมกับเรือเพื่อสัญจรไปมาในช่วงน้ำท่วมและก็คาดว่าอีก 2-3 วันนี้น้ำจากจังหวัดสุโขทัยก็จะไหลมาท่วมสูงอย่างแน่นอนขณะที่ระดับน้ำแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอบางระกำระดับสูงถึง7เมตร15เซนติเมตรซึ่งเกินจุดวิกฤตที่7เมตรนะครับ ตรวจสอบที่ ระดับแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนาบรางและอำเภอโพทะเลของจังหวัดพิจิตรกันบ้างนะครับก็มีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วประกอบกับน้ำป่าจากด้านจังหวัดกำแพงเพชรฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมก็ไหลมาสมทบอีกระลอกทำให้ปริมาณน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำและก็พื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างรวมทั้งบ้านเรือนประชาชน5หมู่บ้านในตำบลรังนกอำเภอสามงามกว่า100หลังคาเรือนน้ำก็ท่วมแล้วนะครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้สั่งการไปยังชลประทานจังหวัดพิจิตรให้เปิดประตูระบายน้ำทุกบานแบบเต็มพิกัดเพื่อเร่งระบายน้ำสู่แม่น้ำยม จากแม่น้ำยมนะครับลงสู่แม่น้ำน่านนะครับและหากปริมาณน้ำมากเกินที่จะรับได้นะฮะจะมีการผันน้ำจากแม่น้ำยมไปสู่แม่น้ำพิจิตรสายเก่าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเรามาตรวจสอบในส่วนของพื้นที่ภาคกลางกันบ้างจังหวัดอ่างทองนั้นรองรับทั้งน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงน้ำจากแม่น้ำป่าสักด้วยตอนนี้นะครับที่ตำบลโผงเพงจังหวัดอ่างทองนั้นชาวบ้านนั้นเร่งอพยพข้าวของแล้วนะครับเพราะว่าเกรงว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้นซึ่งทีมข่าวของเรานะฮะคุณภาสพลโตหอมบุตรนะครับก็ได้ไปตรวจสอบสถานการณ์อยู่ที่นั่นว่าจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้จากคุณภาสพลเลยครับ
คุณสืบสกุลครับ วันนี้ผมลงมาที่ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ นี่คือสภาพบ้านหลังนี้นะครับ เกิดจากความเสียหายน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าน้ำท่วมอีกแล้วนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่หลายครัวเรือนทีเดียว ได้รับผลกระทบนะครับ บางหลังนั้นบอกว่าปรับสภาพใช้ชีวิตประจำวันแทบไม่ทันเลยครับ
นี่คือสภาพน้ำท่วมบ้านเรือนของชาวผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง หลังจากที่ชลประทานได้ปล่อยน้ำผ่านเขื่อนชัยนาทในปริมาณ 1,798 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้น้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน จนได้รับผลกระทบหลายหมู่บ้าน ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน ระดับน้ำท่วมสูง 1 เมตร ซึ่งชาวบ้านต่างหวาดผวา เพราะน้ำได้เพิ่มระดับความสูงอย่างรวดเร็ว
ลงมานี่มิดหัวได้ไหมน่ะ
มันก็ชิ้นก็ว่าชิ้นนะแต่มันลำบาก เพราะเราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะมันท่วมประจำ หนีไปไหนก็ไม่ได้ เขาว่าจะทำเขื่อนให้ก็ของงบประมาณไปแล้วยังไม่เห็นมีมา นายกเขาว่าจะทำเขื่อนให้เขาว่านี่บ้านมันอยู่ชายท่าเยอะเขาว่าต้องใช้งบเยอะ มันติดบ้านนะคะ
ที่มองว่าเป็นเรื่องปกติคือมันท่วม
มันท่วมประจำ ท่วมทุกปี แต่มีปีที่แล้วเราท่วมเยอะหน่อยท่วมพื้นบ้านเลย
ขึ้นสูงเลย
จ้ะ
แล้วตอนวันนี้เรายังไว้ใจได้ไหมว่าระดับน้ำมันจะเพิ่มอีกหรือไม่
หนูกะว่าปีนี้อาจจะไม่ท่วมพื้น เพราะเห็นข่าวออกตอนเช้าว่าน้ำเริ่มทรงตัวแล้ว ถ้าฝนมันไม่ตก
รองบรัฐบาลแล้วก็ตายก่อนเลย
แล้วคุณยายทำยังไงปีนี้ท่วมอีกแล้วมาไวด้วย
ไม่รู้
ท้อแท้ไหมครับคุณยาย
มันท้อเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำไง ลำบาก
อยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลืออย่างไวไหมครับ
ไม่ได้เรื่องอะ
ทำไมครับคุณยาย
เขาไม่มาเล่นกับเรา
เอาอย่างนี้ยายก็ต้องอยู่ กับน้ำไปอย่างนี้ตลอดเนี่ย
ก็อยู่ตลอด
คิดจะหนีไปอยู่ที่อื่นไหมครับ
อยากจะหนีเหมือนกันแต่ไม่มีที่
ชลประทานอ่างทองบอกว่าเวลานี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในระดับทรงตัวจะรักษาระดับนี้ไว้แต่ไม่ควรประมาทเพราะยังมีตัวแปรเรื่องของฝนหรือพายุหากตกกระหน่ำซ้ำลงมาก็อาจเข้าสู่ภาวะวิกฤตมากกว่านี้ได้
การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนที่เขาปล่อยน้ำลงมานี่เขาไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่ามันมีพื้นที่ลุ่มอยู่หน้าเขื่อนแล้วมันก็จะได้รับผลกระทบอย่างที่เห็นนี้
ครับมันเป็นความจำเป็นต้องระบายครับถ้าไม่ระบายก็ทิศทางน้ำ ก็ต้องผ่านที่ผงเพงอยู่แล้วครับมันต้องจำเป็นต้องระบายครับ
ฉะนั้นชาวผงเพงนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติ เป็นปกติอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วครับ
เหตุผลที่ระบายเพราะว่าน้ำในเขื่อนเยอะ
ไม่ใช่ครับมีฝนตกทางภาคเหนือตั้งแต่สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกทั้งหมดภาคเหนือ ปริมาณน้ำฝนทั้งนั้นที่ระบายมาครับ
วันนี้ยังระบายอีกหรือไม่ครับ
วันนี้รักษาระดับไว้ที่ ปริมาณน้ำ 1,798 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ก็คือน้ำยังไหลมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ก็อยู่ระดับที่ทรงตัวไม่เพิ่มไปมากกว่านี้อีกแล้วครับ
ขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแล้ว โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่สองริมฝั่งแม่น้ำในตำบลโผงเพงให้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายเพราะหวั่นน้ำเหนือจะมาซ้ำเติมอีกทำให้ชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทปล่อยน้ำลงมาซึ่งตำบลโผงเพงเป็นพื้นที่ท้องกระทะเป็นทางผ่านของน้ำและจะถูกน้ำท่วมทุกปีแต่ถ้าเลือกได้ชาวโผงเพงไม่อยากให้น้ำท่วมเลียบแซมกระโทกถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ขอบคุณคุณภาสพลและก็ทีมข่าวด้วยนะฮะคุณยายตอบชัดเจนถึงถามเรื่องทางการเฮ้ยไม่ได้เรื่องเอาละนั่นคือคำตอบของคุณยายยังไงทางการก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำผมรู้ว่าในใจของคุณนั้นมีคำถามอยู่นะฮะว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าแต่ไม่รู้จะถามใครและไม่รู้จะมั่นใจในคำตอบของใครแต่วันนี้ฮาร์ดคอข่าวของเรานะฮะขอรบกวนนักวิชาการในการตอบคำถามนี้นะครับเราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตนะครับผู้อำนวยการศูนย์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและในฐานะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.นั่นเองนะครับสวัสดีอาจารย์เสรีครับ
ครับคุณสืบสกุลครับ
อาจารย์ครับคำถามแรกผมไม่รู้ว่าถามเร็วไปหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าถามแทนใจหลายๆคนนะฮะว่าสถานการณ์น้ำปีนี้เอาอยู่หรือเอาไม่ ญาติมี2คำตอบให้อาจารย์เลือกแต่ว่าถ้าอาจารย์มีคำตอบอื่นๆรบกวนด้วยนะฮะ
ครับคือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีฝนตกหนักนะฮะทั้งภาคเหนือและก็ภาคกลางเนี่ยทีนี้ขณะเนี้ยที่ฝนตกอยู่เนี่ยนะฮะน้ำก็ท่วมสุโขทัยน้ำท่วมอยุธยา
ครับ
กับอีกหลายๆจังหวัดท้ายเขื่อนเนี่ยนะฮะทีนี้แน่นอนที่สุดนะฮะว่าถ้ามันตกเหนือเขื่อนเนี่ยเขื่อนเขามี ปริมาตรรับน้ำไว้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เขื่อนจะเต็มเนี่ยไม่มีทางเลยนะฮะปริมาตรน้ำที่เขื่อนจะรับนะผมวิเคราะห์ดูแล้วนะปัจจุบันเนี่ยเขื่อนมีอยู่ประมาณ50
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลืออีกประมาณ 10,000 ล้าน
ครับ
คือฝนที่ตกมาทุกวันเนี่ยน้ำเข้าวันละ100 ล้านนั้นต้องการอีก60 วันซึ่งเป็นไปไม่ได้นะที่เขื่อนจะน้ำเต็มทีนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับน้ำจะท่วมเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เนื่องจากว่าฝนมาตกทั้งเหนือเขื่อนและใต้เขื่อนเพราะฉะนั้นน้ำท่วมอยู่แล้ว เขื่อนก็ปล่อยน้ำเข้ามาสมทบเพราะฉะนั้นแรงผลักจาก
ครับ
เขื่อนเนี่ยที่จะเอาน้ำเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะมันจะไม่มีแรงผลักนะเพราะฉะนั้นฝนที่ตกลงมาทุกวันนี้ก็คือน้ำจะท่วมทุ่งเพราะฉะนั้นเป็นเหตุการณ์ที่น้ำท่วมปกตินะก็คืออยุธยานะแถวแถวนี้ต้องท่วมแน่นอนนะฮะ
ครับ
อยุธยาเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะมาเข้ากรุงเทพได้นะครับในปีนี้แต่สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดในขณะนี้คือว่าแน่นอนเขื่อนป่าสักเนี่ยอาจจะมีโอกาสเต็มเขื่อนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านี้ฝนจะตกหนักในภาคกลางและภาคใต้นะฮะภาคกลางเนี่ยก็คือบริเวณเขื่อนป่าสักซึ่งรับน้ำได้อีกแค่
อืม ครับ ครับ ครับ
400 ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นใช้เวลาแค่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งนะฮะวันละ30 ล้านเนี่ย มันก็เกือบเต็มแล้วนะเพราะฉะนั้นอำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงในจังหวัดอยุธยาเช่นกันก็จะมีโอกาสน้ำท่วมแบบปี53ได้นะแต่ว่าปริมาณน้ำเหล่านี้อย่างที่ผมเรียนไม่มีโอกาสที่จะถูกผลักเข้ามากรุงเทพมหานคร
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าไม่มีโอกาสที่เขื่อนใหญ่2เขื่อนทางบนเนี่ยจะปล่อยน้ำลงมาสมทบอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้เราพูดต่อไปว่าโอเคมันเมื่อภาคกลางและกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นน้ำท่วมจากฝนตกนะฮะก็คืออาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็เป็นเรื่องระบบระบายน้ำกรุงเทพมหานครไปว่าน้ำก็จะท่วมแบบนั้นสำหรับภาคใต้นะฮะ2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะฮะ13 ถึง 18 ฝนจะตกหนักมากนะฮะเพราะฉะนั้นผมกังวลว่าภาคใต้เนี่ยจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะฮะประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีระนองภูเก็ตสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชให้เตรียมรับสถานการณ์ได้ตกหนักแน่นะครับ
ครับ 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 ที่อาจารย์ตอบ
2 เดือน2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับครับผม
ครับ
ครับ
ที่อาจารย์ตอบมาคือภาคใต้เนี่ยเอาไม่อยู่แต่ว่าในส่วนของภาคกลางภาคเหนือถือว่าเป็นระดับน้ำปกติจากปริมาณน้ำฝนในช่วงนี้
ถูกต้องครับครับฝนตกจากนี้ต่อไปฝนในภาคเหนือจะเบาลงแต่จะตกภาคกลางเพราะฉะนั้นการที่ฝนตกภาคกลางเนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมปกติ
ครับผม ครับ ครับ
น้ำท่วมทุ่งธรรมดานะไม่เหมือนกับน้ำหลากทุ่งนะมันความหมายมันต่างกันน้ำหลากทุ่งหมายความว่า
ครับ
จะมีน้ำปริมาณมหาศาลที่ถูกปล่อยจากเขื่อนเพื่อมาดันนะทีนี้กรณีนี้ปีนี้จะไม่มีอย่างนั้น
ครับ
นะครับครับผม
อาจารย์ครับและน้ำก้อนนี้ที่กำลังอยู่ในส่วนของหลายๆจังหวัดเนี่ยมันจะไปทางไหนแล้วมันจะไปได้ถูกทางไหมฮะ
ครับ ฮะมันก็ไหลมาตามแม่น้ำเพราะว่าขณะนี้ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาที่เขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีซึ่ง
ครับ
ปริมาณนี้ไม่มีโอกาสทำให้น้ำท่วมกรุงเทพเลยนะแต่มีโอกาสที่ทำให้น้ำท่วมบริเวณตั้งแต่สิงห์บุรีชัยนาทมาถึงอยุธยาเพราะว่าลำน้ำเนี่ยเขารับได้จำกัดเขารับได้ประมาณสัก 2,000 นะ
ครับ
2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีทีนี้มาถึงอยุธยาเนี่ยอยุธยาเป็นจุดซึ่งรวมน้ำแล้วก็รับน้ำได้น้อยมากรับได้ประมาณ
ครับ
1,200 ถึง 1,500 เพราะฉะนั้นอยุธยามีน้ำท่วมแน่นะครับน้ำท่วมแน่นอนหลีกหนีไม่พ้นนะฮะแต่ว่าปริมาณน้ำอย่างขณะนี้ก็คือว่า
ครับ ครับ
ผ่านอยุธยาปุ๊บน้ำมันก็ท่วมทุ่งธรรมดาแล้วก็มาผ่านบางไทรประมาณสัก
ครับ
1,800 ก็ไม่เกิดโอกาสที่น้ำจะล้นคันกรุงเทพมหานครซึ่งรับได้ที่ 3,500 นะครับ
ครับเอาละครับฟังแล้วอุ่นใจมากยิ่งขึ้นขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.
ครับผม ครับ ครับครับ
เสรีสุภราทิตด้วยนะครับ
ครับผมครับครับ
อาจารย์บอกนะฮะเป็นลักษณะของน้ำท่วมทุ่งแต่ว่าไม่มีน้ำหลากที่ดันมาและทำให้เกิดน้ำท่วมได้ก็อุ่นใจระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังคงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเรามาพูดถึงสิ่งที่เรารับประทานกันอยู่ทุกมื้อทุกวันนั่นคืออะไรติดตามช่วงหน้าครับ ในช่วงของ Hard Issue วันนี้นะครับเราตรวจสอบอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์ข้าวไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์และความตื่นตัวเรื่องของข้าวเมียนมามีมากขึ้นหลังจากที่รัฐบาลเมียนมานั้นได้รับรางวัลเขาเรียกว่าเป็นรางวัลชนะเลิศสุดยอดข้าวโลกประจำปี 2554 หรือว่า World Best Rice นั่นเองนะครับการได้รับรางวัลนี้มานะครับทำให้รัฐบาลเมียนมาเองมีความพยายามและก็มีความตื่นตัวที่จะเร่งในการผลิตอุตสาหกรรมข้าวและการส่งออกข้าวไปแข่งขันในตลาดโลกการแข่งขันแบบนี้สิ่งที่รัฐบาลเมียนมาต้องการมากที่สุดก็คือการทวงแชมป์คืนในการส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกซึ่งเขาเป็นแชมป์มาเมื่อ 52 ปีที่แล้วนะครับดังนั้นวิกฤตข้าวไทยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับวันนี้คุณณัฐวุฒิเมืองสุขนะครับซึ่งได้ไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ข้าวนำเรื่องนี้มาเสนอและมีความเป็นห่วงเลยติดตามประเด็นข้าวพม่าวิกฤตชาวนาไทยเสนอเป็นตอนแรกใน Hard Issue วันนี้นะครับชื่อตอนว่าข้าวชายแดนเป็นอย่างไรนั้นติดตามคุณณัฐวุฒิไปครับ
ชัยชนะของข้าวเพอร์เปาซานต่อข้าวหอมมะลิของไทยในการประกวดสุดยอดข้าวโลกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในงานการประชุมข้าวโลกที่โฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาทำให้ข้าวพม่าถูกจับตามองในระดับโลกอีกครั้ง ล่าสุดพม่ายังใช้โอกาสนี้ประกาศฟื้นอุตสาหกรรมข้าวทวงแชมป์การส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังเคยดำรงตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี 1960 แต่ประเทศต้องตกอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของนานาชาตินานหลายทศวรรษ พม่านับว่าเป็นประเทศที่ผลิตข้าวมากที่สุดในโลกแต่ที่ผ่านมา 75% ถูกบริโภคภายในประเทศส่วนหนึ่งถูกส่งออกไปขายในประเทศข้างเคียงเช่นประเทศไทยทั้งในรูปแบบถูกกฎหมายและลักลอบนำออกมาขาย นี่เป็นบริเวณด่านสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองเมียวดีประเทศพม่านี่เป็นจุดที่มีการค้าขายข้าวสารคึกคักที่สุดในบริเวณชายแดนฝั่งตะวันตกแต่ข้าวพม่าก็ทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของชายแดนฝั่งตะวันตกเป็นแหล่งหาซื้อข้าวพม่าที่ทะลักเข้ามาในฝั่งไทยได้ง่ายเช่นที่ตลาดพาเจริญตลาดสดที่ขายทั้งสินค้าไทยและพม่ามีร้านขายข้าวพม่าอยู่หลายร้านทีมงานฮัดคอข่าวเข้าไปสำรวจบางร้านพบว่ามีข้าวพม่าหลายสายพันธุ์วางขายเช่นข้าวตองเปียมุยลักษณะเมล็ดกลมใหญ่มีคุณภาพเทียบเท่ากับข้าวหอมมะลิของไทยขายในราคากิโลละ28 บาทรองลงมาคือข้าว27กิโลละ27 บาทข้าวโปจเวกิโลละ20 บาทเมื่อเทียบกับราคาข้าวไทยข้าวของพม่ามีราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสาเหตุที่ข้าวพม่าเป็นที่ต้องการในพื้นที่ชายแดน เป็นเพราะมีราคาถูกกว่าและบางชนิด เช่นข้าวตองเปียมุย หุงแล้วขึ้นหม้อ และนุ่มหอมไม่ต่างกับข้าวหอมมะลิมากนัก ส่วนข้าวเพอเปาซานที่ได้แชมป์โลกเราไม่พบที่แม่สอด คนพม่าบอกว่าข้าวดังกล่าวยังไม่นำออกมาขายนอกประเทศ เพราะมีราคาแพง ข้อมูลจากด่านศุลกากรแม่สอดระบุว่ามีการนำเข้าข้าวพม่าเข้ามาขายในราชอาณาจักร ภายใต้สิทธิพันธกรณี WTO นอกโควต้าของกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ปรากฏสถิติเริ่มนำเข้าตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนถึง 22 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นการนำเข้าปลายข้าวและข้าว 25% มีผู้นำเข้ารวม 7 ราย นำเข้ารวม 102 ครั้ง น้ำหนักรวมกว่า 2,600 ตัน มูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาท แต่ที่ผ่านมาก็มีการจับกุมการลักลอบนำเข้าข้าวพม่าหลายครั้ง เฉพาะปี 2555 มีถึง 30 ครั้ง น้ำหนักรวมกว่า 9 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 500,000 บาท โดยนายอำเภอแม่สอดเปิดเผยว่า ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครอง ยังสนธิกำลังเพื่อเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะข้าวจากฝั่งพม่าอย่างต่อเนื่อง
ในขณะนี้เนี่ยประเทศเมียนมาหรือพม่าเราเนี่ย กำลังจะ หาทางยังไงก็ได้ที่จะเป็นผู้ส่งออกข้าว รายใหญ่ของโลกหรือว่าจะขึ้นมาแทนประเทศไทยซึ่งถือว่าเราครองอันดับหนึ่งมาตลอดเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อกังวลหลายๆภาคส่วนอาจจะมีการเอาสินค้าตรงนี้เข้ามาอะไรอย่างนี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยชุดชลบอลจะมีผลงานหลักๆเยอะนะครับเรื่องการจับต่างด้าวที่ลักลอบหนีเข้ามาการจับกุมเรื่องยาเสพติดแล้วก็สุดท้ายเมื่อสัก3 สัปดาห์ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีการจับกุม พ่อค้าที่เขานำสินค้าก็คือข้าวสารซึ่งเป็นปลายข้าวเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามา
การประกาศฟื้นฟูอุตสาหกรรมข้าวเพื่อเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลกของพม่าย่อมปลุกเร้าให้ประเทศไทยในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ในวงการค้าข้าวโลกหันมาตระหนักและให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าวไทยทั้งในเชิงเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมขณะเดียวกันก็ยังต้องเฝ้าระวังไม่ให้ข้าวพม่าทะลักข้ามพรมแดนเข้ามามากเกินไป สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพณัฐราวุฒิเมืองสุขฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ก็ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับ อย่างที่ Hard Issue เสนอไปสะท้อนเลยนะฮะให้คนไทยตระหนักถึงการเร่งพัฒนาสายพันธุ์ข้าว รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการด้านการส่งออกข้าวด้วยเป็นหน้าที่ของใครฝากไว้ด้วยนะครับ ปิดท้ายฮาร์ดคอข่าวเตือนคุณผู้ชมนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 1 เรื่องของฝนตกหนักทั่วทุกภาคเลย ดังนั้นต้องระวังไว้นะครับ 13-17 กันยายนนี้ และภาพปิดท้ายวันนี้ ปริมาณน้ำในลำน้ำโขงที่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลเชี่ยวกราก ดังนั้นประชาชนที่สัญจรทางเรือต้องระมัดระวัง พบกับผมได้ใหม่นะฮะในช่วงของข่าวภาคค่ำสวัสดีครับ